เศรษฐกิจที่ตกสะเก็ดเอามากๆนะครับแทบจะชักหน้าไม่ถึงหลังกันอยู่แล้วนะครับแต่ณวันนี้ มีมาตรการออกมาว่าห้ามผู้บริโภคเข้ามานั่งทานในร้านอาหารก็บอกตรงๆว่ารายได้ตกไปเยอะเยอะมากๆนะครับเราก็ไม่ได้ขัดหรือว่า ยอมรับฟังนะครับเพราะว่าเรื่องราววันนี้ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวใครแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของชีวิต ไม่รู้ว่า เขาจะพามาหรือเราจะไปรับเชื้อมาเนี่ยยอมรับครับไม่ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเราก็ยินยอมแล้วก็ทำตามมาตรการของทางภาครัฐ แล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุข เพราะเราเห็นเพื่อนเราแล้วซึ่ง ไม่คาดคิดเลยว่ามันเป็นความจริง ซึ่งเกิดกับศิลปินตลกมาแล้วแล้วก็ อีกหลายๆท่านว่าอยู่กันแค่สองวันสามวันแล้วก็จากพวกเราไปโดยที่ไม่ได้พบปะ หน้าตาอะไรกันเลย ในเรื่องราวของร้านอาหารเนี่ยครับเราทำตามนโยบายของภาครัฐแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุข อย่างอย่างอย่างเป็นจริงเป็นจังครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านครัวถั่วแระแล้วตระหนักดีนะครับ พร้อมที่จะน้อมรับถึงแม้ว่าเรามีรายได้น้อยลง แต่เราก็ยังไม่ได้ขาดไปเลยเพราะว่าทางภาครัฐก็ยังอนุโลมให้เปิดได้ ตามเวลาดังกล่าวนะครับจะเอาเป็นล่ำเป็นสันเป็นไปไม่ได้ ทุกร้านนะครับเป็นไปไม่ได้ ขายเพื่อประทังหาเงินเดือนให้กับลูกน้องเพราะเราไม่ได้ไล่ลูกน้องออกหนำซ้ำเรายังต้องแบ่งวันเวลาให้กับลูกน้องเข้ามาทำงานให้ไปพักผ่อน
ให้เป็นให้เป็นเป็นกะไป
ให้เป็นกะกะไปวันนี้พวกเธอหยุดนะกลุ่มนี้กลุ่ม
กะกะไป
A หยุดนะกลุ่ม B มาทำ พรุ่งนี้กลุ่ม B หยุดกลุ่ม C มาทำเพราะฉะนั้นน้อยสองสามกลุ่มเนี่ยเราจะให้เขาพักพักยาวเลย พักยาวสองวันสามวันแล้วก็อีกกลุ่มต่อมาต่อมาต่อมาประมาณนี้ครับที่ร้านครัวถั่วแระทำแบบนี้นะครับ
ครับผม
ไม่ได้ไล่ใครออก
ก็ยังเราก็ยังแบกตรงนี้อยู่
ยังยังแบกภาระอยู่
ไปด้วยกันอยู่
ครับผมยังแบกอยู่ครับแต่ว่า อยู่ได้ครับอยู่ได้พอจะอยู่ได้อยู่ณตอนนี้นะครับเพราะว่ายังไม่มีมาตรการล็อกดาวน์ห้ามขายหมดทุกอย่างเนี่ยจบเลยนะครับชีวิต จบจริงๆแต่ยังยังโอกาสดีที่ว่า
ใช่
พอให้ขายตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นเพราะสามทุ่มเนี่ย ก็ออกจากบ้านไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นความร่วมมือนะครับนะครับเราเราทำตามครับ
ส่วนตัวเราเห็นด้วยไหมครับกับกับกับมาตรการที่ออกมาในช่วงนี้
เออก็ก็ก็เห็นด้วยนะครับก็เห็นด้วยถ้าเราไม่ร่วมมือกันเนี่ย ไอ้โรคร้ายตัวนี้มันจะไม่หมดไปจากประเทศเราแน่ๆ เราไม่รู้ว่าเราเราเราฝืนฝืนดวงกันอยู่หรือเปล่านะอย่าฝืนดวงเลยครับทำตามนโยบายผมว่าดีที่สุดแล้ว
ก็พร้อมจะทำตามถ้าเกิดออกมาออกกฎมา
พร้อมที่จะทำตามพร้อมที่จะทำตามผมผมมีแนวความคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะถ้าทุกคนอยู่กับบ้านทุกคนไม่ไปไหนทุกคนไม่สำเร็เทเมานะ
ครับ
อยู่กับบ้านอยู่กับช่องนะแล้วก็แล้วก็เอ่อประกันตัวเองอะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยไปเอาเชื้อ หรือเขาเอาเชื้อมาให้เรานะ
อืมใช่
อันนี้สำคัญมาก
ใช่
แต่ทุกอย่างนะครับทุกคนก็เดือดร้อนน่ะไม่ได้พูดแต่ดีตัวเองนะไม่ได้เข้าพูดไม่อยากเข้าพูดดีตัวเองเลย แต่ความคิดสั้นๆของผมเนี่ยเออเว้ยอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเรากักตัวกันน่ะมันอาจจะเป็นไปได้
ร่วมร่วมมือกันร่วม
เพราะนั้นเอง ครับร่วมมือกันเท่านั้นเองเออทีเดียวอะมา
ทีเดียวเนาะ
ลุยกันเลยมาแหมคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว